สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณัฐพร จิตรขจรวานิช กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชนค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิชยาคำนนทรัพย์ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชนค่ะ
หมอทั้งสองก็จะมาแชร์ความรู้ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก แยกให้ออกป้องกันให้ถูกค่ะสำหรับเริ่มต้นที่ตัวเรื่องของไข้หวัดใหญ่ก่อนนะคะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าอินฟลูเอนซ่าไวรัสค่ะ โดยไวรัสชนิดนี้จะติดต่อกันทางเดินหายใจ โดยติดต่อมาทางเรื่องของไอจาม น้ำมูก สัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย ก็จะทำให้มีการติดเชื้อขึ้น เมื่อมีการติดเชื้อเด็กก็จะมีอาการเรื่องของว่ามีไข้สูง หนาวสั่น มีปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็จะมีอาการทางเดินหายใจก็คือจะมีเรื่องของไอ จาม น้ำมูก เจ็บคอ บางรายอาจจะมีเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หรือว่ามีเบื่ออาหารร่วมด้วยได้ค่ะ โดยไข้หวัดใหญ่เนี้ยอาการจะรุนแรงมากกว่าไข้หวัดธรรมดา แล้วก็ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้ป่วยเด็กเล็ก หรือว่าผู้ป่วยตั้งครรภ์ หรือว่าผู้ป่วยเด็กที่มีโรคประจำตัว หรือว่ากลุ่มคนสูงอายุได้ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของปอดอักเสบค่ะ
สำหรับโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็จะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ชื่อว่าไวรัสเดงกี ซึ่งมีพาหะนำโรคก็คือเป็นยุงลาย ถ้าเกิดว่าเราไม่โดนยุงกัดเราก็จะไม่เป็นไข้เลือดออก ซึ่งอาการของโรคไข้เลือดออกจะมีระยะช่วงแรกๆนะคะ ก็จะมีอาการไข้สูงลอย อาจจะมีอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ โดยที่อาการพวกไอจามน้ำมูกจะพบได้น้อยกว่านะคะ ในบางรายนะคะ ก็อาจจะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน มีผื่นหรือว่ามีจุดเลือดออกตามตัวได้นะคะ ในระยะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ไข้ลดลงนะคะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นประมาณช่วงวันที่ 3-7 หลังจากเริ่มมีอาการป่วยนะคะ ระยะนี้เป็นระยะที่สำคัญ เพราะว่าถือว่าเป็นระยะวิกฤตนะคะ ป่วยบางรายก็คืออาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้นะคะ เช่นมีภาวะช็อกหรือว่ามีเลือดออกผิดปกติ ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากในช่วงนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ป่วยเด็กมาด้วยเรื่องของไข้สูงค่ะ ก็จะมีข้อแตกต่างที่แยกจากกันระหว่าง 2 ตัวโรคนี้ค่ะ เนื่องจาก 2 โรคนี้ไข้หวัดใหญ่และไข้เลือดออกเกิดจากไวรัสคนละชนิดกันค่ะ ในเรื่องของไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้ออินฟลูเอนซ่าไวรัสซึ่งเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ อาการทางเดินหายใจก็จะเด่นชัดค่ะ ส่วนเรื่องของตัวไข้เลือดออกค่ะ ก็จะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกีซึ่งเกิดจากการที่ว่าเรามีพาหะซึ่งเป็นยุงลายมากัดค่ะ ก็จะทำให้มีเรื่องของไข้สูง ผื่น หน้าแดง ตาแดงค่ะ มีภาวะแทรกซ้อนเมื่อช่วงเวลาที่ไข้เริ่มลดลง ก็จะมีเรื่องของความดันโลหิตต่ำ มีจุดเลือดออกผิดปกติ หรือว่ามีภาวะช็อกได้ค่ะ
ในส่วนของการป้องกันนะคะ ในโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ย ดังที่คุณหมอณัฐพรพูดไปแล้วนะคะ ว่ามันติดต่อกันทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นการป้องกันหลักเนี่ยก็คือป้องกันด้วยโดยการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ จะเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีชุมชนคนแออัดพวกนี้นะคะ ก็จะ ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ที่สำคัญก็คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะ ซึ่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัย สามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุ 6 เดือนขึ้นไป ฉีดกระตุ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ในส่วนของไข้เลือดออกนะคะ เนื่องจากเป็นโรคที่มีพาหะนำโรคคือยุงลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันหลักก็คือจะเป็นการป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะ ก็กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพวกแหล่งน้ำขังหรือว่าเป็นภาชนะใส่น้ำนะคะ ซึ่งควรจะได้รับการปิดฝาให้เรียบร้อยสำคัญอีกเรื่องนึงสำหรับไข้เลือดออกเนี่ยปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะมีวัคซีนที่สามารถป้องกันแล้วก็ลดความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกได้นะคะ โดยวัคซีนเนี่ยก็จะประสิทธิภาพดีแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัย สามารถฉีดได้ในเด็กที่อายุ 4 ปีขึ้นไปค่ะเมื่อมีไข้อย่ารอช้านะคะ อย่าลืมสังเกตอาการของบุตรหลานของท่านนะคะ ถ้ามีไข้สูงติดต่อกันนานเกิน 2-3 วันนะคะ สังเกตอาการให้ดี พามาปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อได้รับการวินิจฉัย แล้วก็รักษาได้รวดเร็วและทันท่วงทีค่ะ หวังว่านะคะ คลิปนี้จะมีประโยชน์ที่จะใช้เป็นข้อมูลในการแยกระหว่างโรคไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก พร้อมทั้งวิธีดูแลป้องกันสังเกตอาการนะคะ ให้เราสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ